สวัสดีครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกล้องที่ได้รับความนิยมแล้วก็ มาแรงสุดๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นกล้องประเภท mirrorless นะครับ ด้วยความพิเศษของกล้อง mirrorless นะครับ สามารถนำเลนส์เก่าๆนะครับ จากกล้องสมัยฟิล์มเนี่ยมาต่อเข้ากับตัวเลนส์ ตัวกล้อง mirrorless ได้นะครับ ซึ่งเลนส์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา หลักร้อยนะครับ ไปจนถึง หลักหมื่น หลักแสนก็มี นะครับ แม้กระทั่งเลนส์เก่าๆนะครับ ก็สามารถนำมาต่อได้ นะครับ ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ยังมี บริษัทที่นะครับที่ผลิตเลนส์ เป็นเลนส์ใหม่ๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยย่อมเยานะครับ แล้วก็สามารถนำมาต่อกับกล้อง mirrorless ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เลนส์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจนะครับ ตรงที่ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็คุณภาพภาพที่ได้เนี่ยออกมา ดีมากๆเลยนะครับ เหมาะสมกับราคา หรืออาจจะดีกว่า ราคาที่ได้มาด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่องนะครับ เลนส์นะครับ Kaxinda นะครับ Kaxinda 35 มิล f 1.7 ครับ นะครับ ดูสภาพกล่องนะครับ ดูสภาพกล่องก่อนนะครับ ตัวเลนส์ที่ได้มานะครับ เป็น เลนส์ตัว สีเงินนะครับ สีเงิน อันนี้เป็นสภาพเลนส์โดยรอบนะครับ ที่ซื้อมาเป็นสำหรับ เมาส์ ของกล้องฟูจินะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ผลิตออกมานะครับ ให้กับกล้องหลากหลายเมาส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น M4:3 นะครับสำหรับกล้อง Panasonic Olympus แล้วก็ สำหรับกล้อง NEX นะครับของ Sony นะครับ ก็มีเมาส์สำหรับเลนส์ตัวนี้เหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นของเมาส์ Fuji นะครับซึ่งเราจะมาลองใส่กับกล้อง Fuji ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือ f กว้างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ f 1.7 นะครับ ส่วนแคบสุดนะครับแคบสุดของเลนส์ตัวนี้ที่ทำได้นะครับจะอยู่ที่ f 22นะครับ f 22มาดูในเรื่องของ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับเลนส์ตัวนี้ก็เป็นสีเงินนะครับ ก็รู้สึกว่า ทำออกมาได้สวยงามนะครับได้งานประกอบดีมากๆเลยนะครับงานประกอบดีมากๆนะครับ บริเวณฝาปิดหน้าเลนส์เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะของตัว โลหะนะครับ มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ตอนแรกนะครับตอนแรกดูแล้ว ถ้าเกิดว่ามันหลวมจนเกินไปคิดว่ามันอาจจะ เวลาเราถืออยู่นี่มันอาจจะหล่นหรือเปล่านะครับแต่จากที่ลองใส่ดูนะครับ พอดีครับแล้วก็แน่นหนานะครับเวลาเราดึงออกมาเนี้ยมันก็จะมีแรง ฝืดนิดนึงนะครับ ให้เวลาเราถือแล้วเนี่ยมันฝาปิดหน้าเลนส์มันจะได้ ไม่หล่นนะครับไม่หล่นนะครับ ก็วัสดุดีมากเลยนะครับวัสดุดีมากนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดท้ายเลนส์มาให้ด้วยนะครับจะเขียนว่า FX Mount นะครับ ก็คือแสดงว่าเป็นตัวเมาส์ของ Fuji Mount เองนั่นเองนะครับ เรามาดูวัสดุของเลนส์ละกันนะครับ บริเวณส่วนที่ ปั๊มลายนะครับ ดูแล้วเนี่ยงานดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีส่วนที่ ปั๊มสีออกมาแล้วสีเกินหรือว่าสี หลุดออกมาจาก ตัวเลขต่างๆนี้นะครับก็ไม่มีนะครับ บริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปรับหมุนโฟกัสนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเข้าใกล้วัตถุนะครับในการโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่ 0.3 เมตรนะครับหรือก็ประมาณ 30 เซนนะครับในการระยะในการโฟกัสนะครับลองหมุนดูแล้วเนี่ยมีความหนืดพอสมควร นะครับตัวหมุนโฟกัสเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนืดจนเกินไปเรียกว่ากำลังพอดีนะครับไม่ลื่นไม่หนืดจนเกินไปกำลังพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาหมุนตัว F นะครับ ตัวค่า F นะครับหรือว่าตัว aperture เนี่ยนะครับในการหมุนแล้วเนี่ยก็จะ ลื่นๆนะครับไม่ ก็มีความหนืดอยู่นะครับแต่ว่าก็คือไม่ถึงกับลื่นมากนะครับแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นลักษณะของ เหมือนกับตัวของ เลนส์ของฟูจิเช่น เลนส์ออโต้ของฟูจินะครับก็คือตรงส่วนบริเวณ ที่ปรับรูรับแสงเนี่ยเขาจะลักษณะเป็นคลิก นะครับจะมีลักษณะเป็นคลิกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่า มันจะลงล็อกของมันนะครับจะดังแก๊ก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 ไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย นะครับก็จะหมุนลื่นไปเลยจะหมุนลื่นๆไปเลย นะครับจะหมุนลื่นๆไปเลย น้ำหนักของเลนส์ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณที่165นะครับ165 กรัมซึ่ง น้อยมากไม่ได้ใหญ่เลยครับตัวเล็กมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว35ของทางค่ายเนี่ยก็จะ ตัวเล็กกว่าด้วย นะครับจะตัวเล็กกว่าด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา ใส่กับกล้องดูนะครับว่าจะมีหน้าตาเนี่ยออกมาใน ลักษณะแบบไหนนะครับ กล้องที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็คือกล้อง Fuji X-T10 นะครับ X-T10 เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูนะครับ หน้าตาสวยงามมากนะครับหน้าตาหล่อมากเลยนะครับดูเข้ากับกล้องมากเลยนะครับเพราะว่า ด้วยความที่กล้องเป็นตัวสีเงินด้วยนะครับเลนส์ก็เป็นสีเงินนะครับมันก็เลยทำให้กล้องเนี่ยดู เข้ากันนะครับ ใบเบสนะครับใบเบสของเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่9กลีบ9กลีบนะครับ ดูแล้วเนี่ยโบเก้น่าจะออกมาในลักษณะที่ กลมนะครับ โบเก้ของเลนส์ตัวนี้น่าจะกลมนะครับถ้าเปิดในระยะที่ f กว้างสุดนะครับ เพราะว่าใบเบลดถึงมีถึง9กลีบนะครับ หน้าเลนส์นะครับหน้าเลนส์ก็จะ หน้าเลนส์49 มิลนะครับหน้าเลนส์49 มิลนะครับถ้าใครจะหาฟิลเตอร์มาใส่นะครับก็ใช้ฟิลเตอร์หน้า49นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับก็อาจจะหา hood นะครับลักษณะเป็น hood ของคล้ายๆกับ hood ของทรงไลกานะครับมาใส่ก็ได้นะครับก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความหล่อให้กับกล้อง มากขึ้นไปอีก นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการ แกะกล่องเลนส์นะครับ Kaxinda นะครับ35 มิล f1.7 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับก็จะมา รีวิวให้ดูเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลักษณะการใช้งานของเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ